Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาวปีการศึกษา 2567 กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนโรงเรียนบ้านดงสง่าอำเภอเจริญศิลป์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 โรงเรียนบ้านดงสง่าสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตั้งอยู่เลขที่ 267 หมู่ที่ 7 บ้านดงสง่าตำบลหนองแปนอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ 12 ไร่ 1 งาน 45 ตารางวา มีอาคารเรียน 4 หลังอาคารประกอบ 8 หลัง และมีบ้านพักครู 2 หลัง ปัจจุบันเปิดทำการสอนระดับปฐมวัยอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้านได้แก่ 1 บ้านดงสง่าหมู่ที่ 4 และ 2 บ้านดงพัฒนาหมู่ที่ 7 โรงเรียนบ้านดงสง่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาส นักเรียนแต่ละคนมาจากหลากหลายครอบครัวหลายหมู่บ้าน จึงทำให้นักเรียนแต่ละคนมีนิสัยและพฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไป ประกอบกับนักเรียนบางส่วนขาดการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัว เพราะอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายายและญาติ เนื่องจากผู้ปกครองต้องไปทำงานต่างจังหวัดบางครอบครัวมีปัญหาหย่าร้าง นักเรียนจึงไม่ได้รับการเอาใจใส่เรื่องความประพฤติที่ดีจากผู้ปกครองเท่าที่ควร จึงทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ได้แก่นักเรียนบางส่วนมีปัญหาด้านพฤติกรรมเรื่องความรับผิดชอบ ขาดระเบียบวินัยไม่สนใจการเรียนเล่นเกมในโทรศัพท์และไม่มีจิตสาธารณะ แบบตรวจสอบระดับคุณภาพกิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับ 3 ดาวโรงเรียนคุณธรรมสพฐ 1 โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว โรงเรียนบ้านดงสง่าดำเนินการจัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์เป็นโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบต่อส่วนรวม และสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรของโรงเรียนและสามารถน้อมนำหลักศาสนาและศาสตร์พระราชาเพื่อนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้โดยกิจกรรมที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง 2. รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เอกสารประกอบระดับ 3 ดาว โรงเรียนบ้านดงสง่าได้ดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหารสถานศึกษา ครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชนก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน ทำให้ทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการทำงานทุกขั้นตอน มีการวางแผนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อย่างเป็นระบบ ผู้บริหารให้ความสำคัญและเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ครูมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในพัฒนางานนักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการลงมือปฏิบัติรู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี 3. โรงเรียนบ้านดงสง่ามีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อ โรงเรียนบ้านดงสง่ามีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาวครบทุกข้อดังนี้ 3.1 รายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว 3.2 เกียรติบัตรผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว 4 โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่องของผู้บริหารสถานศึกษาหรือครู เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมโรงเรียนบ้านดงสง่าจึงได้สร้างนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาต่อเนื่อง คือนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีสู่วิถีความพอเพียงดงสง่าโมเดลภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาคุณธรรมให้กับผู้เรียนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบต่อเนื่องและยั่งยืน 5. โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านดงสง่ามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อย่างเป็นระบบขั้นตอน มีการทำงานทุกขั้นตามกระบวนการของวงจร 6. โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่เช่นแผ่นพับวารสารหนังสือและอื่นๆ โรงเรียนบ้านดงสง่ามีการเผยแพร่เอกสารประชาสัมพันธ์กิจกรรมเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์และจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ 7. โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนบ้านดงสง่าเป็นที่ตั้งเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมที่มีบทบาทในการขยายผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธสู่โรงเรียนในเครือข่าย มีการเผยแพร่ความรู้แนวทางการทำโครงงานคุณธรรมการจัดกิจกรรมจิตอาสาเป็นต้น 8. โรงเรียนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรมโรงเรียนบ้านดงสง่ามีนักเรียนแกนนำตัวแทนนักเรียน นักเรียนรับการฝึกอบรมโครงการเข้าค่ายลูกเสือร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน 245 แล้วนำผลการฝึกอบรมมาต่อยอดสร้างคุณธรรมให้กับนักเรียนคนอื่นๆตามกิจกรรมต่างๆมีการจัดกิจกรรมสร้างคุณธรรมให้กับนักเรียนให้มีภาวะความเป็นผู้นำด้านคุณธรรมทั้งในโรงเรียนและการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปอาทิกิจกรรมทำบุญในวันสำคัญต่างๆ บุญประเพณีประจำท้องถิ่นการรู้จักช่วยเหลือประโยชน์ส่วนรวมกิจกรรมกีฬาสร้างสัมพันธ์ให้รู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและกิจกรรมอื่นๆ 9. โครงงานคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โรงเรียนบ้านดงสง่ามีโครงงานคุณธรรมเป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการทำความดีมีคุณธรรมแบบเชิงรุก โดยให้ผู้เรียนที่เป็นเด็กและเยาวชนเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของกิจกรรมการเรียนรู้นี้เองโดยโรงเรียนบ้านดงสง่าได้ดำเนินงานทุกระดับชั้นและทุกห้องเรียนรวมทั้งสิ้น 11 ห้องเรียนปีการศึกษาและ 1 โครงงานมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์รวมทั้งการขยายความมีส่วนร่วมไปสู่บุคคลต่างๆในสถานศึกษาและชุมชนของตนเองหรือชุมชนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 10. นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนบ้านดงสง่าได้จัดกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรมเป็นประจำ ทำบุญและกิจกรรมจิตอาสาทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ทำให้นักเรียนได้รับแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องและเป็นประสบการณ์ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเชื่อมโยงคุณธรรมอัตลักษณ์มีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบมีความพอเพียง 11 นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาโรงเรียนมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆด้านการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาครูและบุคลากรรวมทั้งนักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมด้านคุณธรรมในหลายด้านจนปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ชัดแก่โรงเรียนผู้บริหารครูตลอดจนนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย 12 ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาครูมีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอชัดเจนเป็นรูปธรรมในโอกาสต่างๆเช่นดำเนินกิจกรรมต่างๆด้านการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมพัฒนาครูและบุคลากรรวมทั้งนักเรียนมาอย่างต่อเนื่องจนปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ชัดโรงเรียนผู้บริหารครูตลอดจนนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา 13 ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่นครูมีการสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนอื่นโดยการสร้างเครือข่ายไลน์กลุ่มโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายและมีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อเนื่องสม่ำเสมอชัดเจนเป็นรูปธรรมในโอกาสต่างๆเช่นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านการอบรมหลักสูตรลูกเสือกีฬากลุ่มเครือข่ายและอบรมเชิงปฏิบัติการต่างๆ 14 โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม โรงเรียนมีการประเมินและเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งก่อนและหลังการทำงานนำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบและเปลี่ยนแปลงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น โดยพิจารณาตามตัวชี้วัดที่ได้กำหนดไว้ในโครงงานและสร้างการมีส่วนร่วมในการประเมินผลจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองนักเรียนเพื่อให้มีมุมมองด้านการประเมินผลสำเร็จของงานทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนซึ่งช่วยให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เกิดขึ้น 15 กลุ่มชุมนุมชมรมของนักเรียนที่ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน บุคลากรทุกคนในโรงเรียนบ้านดงสง่ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์นอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลายแล้ว ผู้ปกครองนักเรียนผู้นำชุมชนตลอดจนบุคลากรทุกฝ่ายในชุมชนจะเป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งในการร่วมกันสอดส่องดูแลหรือส่งเสริมบุตรหลานให้เป็นคนดี โรงเรียนบ้านดงสง่าจึงเน้นบทบาทของเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนให้ช่วยกันสอดส่องดูแลกันอย่างจริงจังรวมถึงบุคลากรทุกคนในโรงเรียนรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองและพัฒนาปรับปรุงตนเองเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามคุณธรรมอัตลักษณ์ที่ตั้งไว้ 16 นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ไม่น้อยกว่า80%ของนักเรียนทั้งหมดของปีที่ขอรับการตรวจสอบ